สวัสดีพี่จิ๊บด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับช้างนะ ช้างช้างมาสั่นช้างนะครับผม สวัสดีพี่ยุ้ยคนสวยด้วยนะครับผม โอ้ยโอ้ยพี่ยุ้ยอยู่ไสล่ะอืมเดี๋ยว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 สวัสดีพี่ยุ้ยนะครับโอ้ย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 ทัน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 อ่าสวัสดีพี่ยุ้ยด้วยนะครับ พี่ยุ้ยคนสวยนะครับ อยากไปภูเก็ตมาก เจอกันแน่นอนนะครับผม พูดไทยตกพุง ตกลาวนะครับ ไม่ใช่ตกพุง <laughs> ผมเป็นคนที่บอกให้ตกลาวครับ เหมือนเมื่อกี้หนูได้ดูพี่ออฟไลฟ์สด ใช่ครับ น่าจะเป็นออฟไลฟ์สดนะครับ
กินยังมาทำได้ผลไม้
บ้านกินข้าวกันครับบ้านกินข้าวนะครับ
เติมอีก
เออแล้วคุณจิ๊บพี่จิ๊บเป็นอะไรครับ อ๋อ เมื่อคืนอมได้เจอพี่จิ๊บอยู่นะ พี่จิ๊บไปให้กำลังใจน้องอยู่นะ ขอบคุณมากๆนะครับพี่จิ๊บ วันนี้มาอีกไหม <laughs> พี่พี่ยุ้ยยังอยู่อยู่นะเนี่ย เป็นส่งอันนี้ให้น้องอยู่ ขอบคุณมากๆนะครับพี่ยุ้ย เดี๋ยววันนี้จะใส่นาฬิกาพี่ยุ้ยขึ้นเวทีนะ เว้าลาวให้ฟังแน่น้องโอม ได้ครับผม โอมบอกลาวก็ได้ เดี๋ยวสิเว้าลาวสู้ๆพี่โอมคนรอ ขอบคุณครับมู่มีแว่นตาด้วยขอบคุณแว่นตานะครับ แกร็บพี่แก๊ปกินข้าวอยู่นะครับ ได้ยังได้ยังกินนะแก๊ป
อีกเนี่ยหลงว่าไม่
น่าจะเป็นผัดกะเพราครับ
อืมมึงจังหวัดอะไรก็
อืม
มึง
แป้ง
จังหวัดจังหวัดใด
ประจวบปรานบุรีประจวบ
อะไรนะน้องซื้อไลฟ์สดไม่ทัน ไม่ทันเหรอครับ ไลฟ์สดไหนไลฟ์สดวันนี้เหรอต้มมาม่าแรปเพลงไหนบอเพลงไหนครับ ขึ้นกี่ทุ่มน้องโอม โอมบ่ทันหูนะครับว่าโอมขึ้นจักทุ่มครับ วันนี้แบตเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ดีใจมาก เอาเหรอครับ ไปแบตอะไรโอมกับบ่ไลโดนก็ไล่หาที่ก็ไปแล้ว <laughs> พี่พี่อะไรนะครับ เดี๋ยวมาอ่านคอมเมนต์แป๊บนึงนะครับ โอ้ ขอบคุณแว่นตาด้วยนะครับ เดี๋ยวผมพยายามอ่านนะ
ริมเลยริมเลย
ผมอ่านมาท่านนะ สู้ๆนะลูกโอม ขอบคุณครับแม่ ติดไม่ไหวแล้ว ลงแล้วขอบคุณครับ พี่แก๊ปกินข้าวอยู่นะครับผม เสียแปงว่าขึ้นอะไรนะครับ ขอบคุณ ชื่ออะไรนะ รถตุกตุกอ่ะ
ถูกที่ถูก
ว่าท่านห่วย ขอบคุณรถตุกตุกนะครับ อะไรชื่ออะไรจำไม่ได้ แต่คุ้นๆอยู่เหมือนเห็นในเฟซอยู่นะครับ ออฟขึ้นด้วยไหม ออฟเซอร์ไพรส์เหรอ
บ่อย
ออฟไม่ได้ขึ้นนะครับ ออฟรออยู่ห้องนะครับ พรุ่งนี้ออฟน่าจะได้ พรุ่งนี้ออฟค่อยมีนะครับ
มวยปะทะปะโปะ
<laughs> ใครที่งบไม่ถึงมายืมโอมได้นะครับ ยืมตังค์ได้ร้อยละร้อยนะครับ ออกดอกครับผม ไม่มีงานที่สารคามบ้างหรอคะ ไม่มีนะครับ ก็อยากมีอยู่นะครับผมช่วยผลักดันด้วยนะครับ ไปเตะบอลที่ร้อยเอ็ดไหมคะ ได้ไปครับได้ไป เจอกันนะที่ร้อยเอ็ด บ้านเกิดโอมเอง ยืมแน่ ร้อยละร้อยได้ครับ ยืมอยู่บ่อ่ะโอเค
แต่จากบ้านตัวคุณตัววะตรงไปวัน
เตะบอลพุ่นบ่
ไกลวะ
บ่บ่บ่ไกลจากหันเด้ยืมตังค์หน่อย เมาครับ ผมเมากับป๋าโอมนะครับ สบายเรื่องเงินครับผม คนละเอียดคือกันจ้าอำเภอใดครับ มาภูเก็ตวันไหนคะ อ๋อ โอมเดินทาง น่าสิมื้ออื่นเลยครับผม น่าจะเล่น เอ่อ ที่ประจวบเสร็จนะครับ น่าจะลงจากเวทีน่าจะเดินทางไปภูเก็ตเลย เพราะว่าวันที่หนึ่งก็มีคอนเสิร์ตห้าภาคนะครับผม พูดอะไรให้ฟังครับ พูดใต้ให้ฟังหน่อยสิ ออฟบอกเป็นบอ
แรงได้แรงได้
แรงใดแปลว่าอะไร
พูดได้
พูดได้
แล้วออกไปอย่างละเกาะอย่าง
รอยกำพือ
ลืมปากว่าว่ะรู้ว่าโอ้โหมาเลยคนเลย
แรงใดแรงใดมันมีคำไหนอีกครับ ภาษาใต้ ถ้าสมมุติจะบอกรักสาวล่ะ
ว่างเวิร์ดว่างเวิร์ด
บางเมิดแปลว่า
ห่วงใยห่วงใย
อ่าถ้าผมจะบอกรักสาวล่ะ
ก็รักไง
ก็รักไง
รักรัก
ผมรักออฟนะ
เฮ้ยว่าแล้วโอ้โหมึงอะไร
<laughs> พี่แก๊ปใช่ครับ พี่แก๊ปพี่แก๊ปลืม เอ่อ <coughs> ก็จะเอินอย่าง <coughs> ขี้กาดห้องบอก
อืม
ไม่แรง อู้อ่านภาษาไต้บออกอยู่ดีเด้อครับพยายามอ่านนะ แต่ก็ยังอ่านไม่ออกเพิ่งเข้ามา ไอ้เต้าว่าไงครับ น่ารักทั้งสามเลยขอบคุณมากๆนะครับ พี่นุกไป check sound อยู่นะครับผมอม check sound มาแล้ว เดี๋ยวมารอที่ห้องนะครับ แล้วก็สิไปอาบน้ำแล้วแล้วก็สินอนไม่ได้ไปดอกงานนอนเลย วันที่สิบสามเพชรบูรณ์หกสี่เจอกันนะโอมเจอกันแน่นอนนะครับโอมนุกไปนะครับ หรืออาจจะมีศิลปินเชิญเซอร์ไพรส์นะครับ ยังไม่รู้ ไม่เหงานะครับ ก็อยู่กับ
เอาเรียกลูกโปไหม
รูปอะไรอ่ะเออ
เจ้าวะ
ขอเราไหม
บ่แม่นเดี๋ยวจะเออ
อ่ะ เดี๋ยวจังเลือกนะ
บ่แต่ประมาณนี้มันเท่ดีเนาะ
โอเคอ่ะ
เอายิ้มหรือบ่ยิ้มดีวะ
ยิ้มเหรอ
หรือจะนี่นี่ ไอ้กันนิ่งๆดีดิ
อันนี้คือก็
เนาะ
แต่ว่าคุ้มตาขึ้นแหละ <laughs> บ่มี
มันสภาพนี่อยู่แล้ว
บ่มีแอปล่างเหรอ
เดี๋ยวจะบอกเขาแต่ง
ตำนานคนอีสานเมื่อไหร่อ้าวพูดจากมือวะ แต่เดือนธันวา
เต้
ใช่เราได้ไปน่าจะวันที่สิบแปดไหมถ้าผมจำไม่ผิดเฮ้ย
ยังยัง ยังไม่แน่ใจ
พี่โมเม่ให้อะไรน้องเมื่อกี้ ผมดูไม่ทันครับ อย่างนอกบันรถตุ๊กตุ๊กเหรอ ขอบคุณมากๆนะครับ แถมแถม <laughs> รูปที่ถ่ายให้ใคร วันนี้ใครที่มาดูคอนเสิร์ตโอมก็ หยิบกล้องมาด้วยนะครับผมถ่ายรูปให้โอมด้วยนะครับแล้วส่งให้โอมด้วยนะครับ อ๋อไม่ใช่นะครับสิบเอ็ด วันที่สิบเอ็ดมันวันเกิดโอมนะใช่เหรอตำนานคนอีสานเหรอ ขอบคุณรถตุกตุก S I I แปลว่าอะไร
ฮะ
S I I
S I
I
R I Siri
สิริอ๋อขอบคุณพี่สิรินะครับโอ้สุดยอดมากออสเตดปาก
มันง่ายมากเลย
ผมอ่านไม่ออกไง <laughs> นี่ครับอยู่กับคนเก่งมันก็แบบนี้ครับเขาก็ได้เป็นบางคำใช่ไหม
โอ้ย ผมได้ทุกคำ
จริงเหรอ
เอาพูดไปอีก
อ้าวโอเค โอเค อ๋อเขาเก่งนะครับเขาเก่งทุกเรื่องเลยนะครับผม แต่ว่าผมย่องเขาขึ้นเอากันไหนลูกย่องมานี่ร้อยอ่ะยังไงกันไหนลูกย่องอ่ะ
โอ้ยจริงเลยล่ะ
<laughs> ขอบคุณที่โมมีคนสวยด้วยนะครับผม ที่ support นะ รถตุ๊กๆมาอีกครั้งนะครับผม อย่าว่าเถอะเว้ยครับอย่าว่าจินเถอะ โอ้ยอันนี้ยังน้องบัตรซื้อขึ้นยาวเถอะวะ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่สเตทวัต
อืม
P A N P H R U E K S A
สะกดมา P A N
อ่า
P H R
อ่า
P P H R
แค่นั้นวะ
เพนพา
อ๋อขอบคุณพี่เพนนภาด้วยนะครับเพนพา
เพนพาตัว
เพนพาเหรอ
เออเพนพา
เพนพาก็ได้พี่เพนพานะครับผม ปันนั่นเหรอจับมือดู
ว้าย
สุดยอดอ่ะสงสัยผมต้องเรียนภาษาอังกฤษกับออฟสเตทปัดด้วยนะครับผม
ของแท้
<laughs> ฝึกยังเลยฝึกคัก <laughs> ลูกศิษย์น้องอิชู <laughs> อิชูเก่งกว่าอมนะครับผม
พี่ช่วยสอนดีเด้
ใช่ น่าจะเก่งกว่าอมอีกอมเคยเจอน้องอิชูแล้วตอนที่ยังไม่มีกระแสเนาะ
เออแม่น
ตอนตอนนั้นกลับกลับไปบ้านครับกลับไปเล่นบ้านออฟนะครับก็เจอน้องบอกเก่งตะนายครับผม ให้น้องอิซูสอนค่ะ คุณจะแบบนั้นนะครับขอบคุณแว่นตาด้วยนะ ออฟเป็นลูกครึ่งเปล่าใช่ครับออฟลูกครึ่งไหน
เพิ่งโคราชสุรินทร์
<laughs> ก็ว่าเรียนไปนี่
ฮะ ออสเตรเลียครับผม
อ๋อขอบคุณพี่สิริด้วยนะครับผมอ่านออกแล้วนะ
ออส
ขอบคุณสำหรับกีตาร์นะครับผมมาผมจักแล้วล่ะ
อืม
พี่เพนนภาพี่เพนพี่เพนอย่างเพนพากับพี่สิริอ่านออกแล้วผมจะจำไว้นะครับ
อ่า
กันไอ้แก๊ปเปอร์นะคันว่างหันคันพี่สิริไอ้แก๊ปเปอร์สิอ่านว่าไง
พี่ไซลิไง
ใช่
ต้นถึง ไอ้แก้วบ้านออกอยู่ไอ้นกอ่ะ
เออ ไอ้นุกแล้วเลยไอ้นุกก็น่าจะแล้วเลยครับ พี่เพนพาก็มา
จักแมนโอแมน
พรณภาพรณภาอย่างมูอ่านไม่ทันเหรอ
ฮะ
โอ
P A N ไง
้ ไม่ไม่คุณอ่านโอ
คุณสะกด้ถ้า P A R P O R N นะพรนภา
โอ้อย่าง
คุณสะกดมาถูกไหม
โอ้ผมก็เอ้ยผมต้อง A ฮอด Z อยู่เด้ A B C D F G H I J K
A B C D E
เอาก็ถูกไงเอาทำไง
มันต้องมี E ได้ป่ะกันดิ
ยังเอาใหม่นะ
เอาต้องรู้
A B C D E F
เออ
G H I J K L M N O P Q R O W X Y Z ปันไหนล่ะ
R O V ก็มีบ่
นี่ทำไมยังไม่มีก็ใกล้ฮอดฮอดแล้วหูแข่งกันบ่ล่ะ
โอ้สบาย
อ้าว
บ่เสียเวลาชีวิตบ่
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้า
บ่บ่เอ้ยกอไก่เนี่ยเอากอขอคอได้ไหม
จังไหน
กอขอ
ลองใส่ บ่ได้แล้ว
เอ
ก็ขอคองออหย่างบุก็เอ๋ยคอเอ้ยก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังขอระฆังคว่างฝางูใจกล้าจาจานใจดีเราสิ่งดีดังชอช้างวิ่งหนีชอโชราตีซอกระเสือผู้กันเจ้าผู้หญิงโสภาอหย่างวะ
ยอชดา
โจละอหย่าง
ดอชดาสวมพันธ์
โดนดาสวมพันธ์
ตอประตักขุนหันตอฐานคำประลอง
อู้บ่ได้อีเดียขอบคุณพี่โมเมนะครับ อันนี้อมท่องมาจบอีหลีด้วยครับผมก็ไก่หอดฮอแล้วหู อันนี้เดี๋ยวผมจะท่องให้ดูผมท่องไม่จบจริงๆผมไม่ได้ท่องดนล่ะ ก็เอ๋ยก็ไก่ขอไข่ในเล้าขอขวดของเราคอควายเข้านาของคนขึงขังขอละคังฟังผางองูใจกาจอจานใช้ดีจอสิ่งตีดังชอช้างวิ่งหนีชอเชอละเอ้ยชอ <laughs> โอ้ท่องมาได้ดีครับผม อยากอายคนแฮง ผมท่องไม่จบจริงๆนะครับ ท่องไม่จบแตะดนแล้วอ่ะ S หาย S ไม่ได้หายนะครับ A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นั่นไง ถูกนะครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆนะครับ อะไรนะที่อยู่เหนือ ใช่ไหม ชื่ออะไรนะ เดี๋ยวล่ะ สเตตัสมีโจทย์ให้มาอีกแล้ว
ยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เห็นรถตุ๊กๆ G E N G E N มิด
อย่างนะ
G E ยังวะ G E N G E N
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 อืม
กิน
จิน
กินไง
จิน จิน
กิน
คนอะไรชื่อกิน คนอะไรชื่อกิน
กิน
มันไม่มีหรอก
ก็ G E N ก็ไก่กิน
จิน ผมว่าจิน
กินก็ต้อง J สิ เอากิน
G
กินนารีอะไรพวกนี้ ประมาณนี้หรือเปล่า
อันนี้อ่ะพี่อันนี้อ่ะ
พี่ตุ๊กติ๊ก
ขอบคุณพี่ตุ๊กติ๊กนะครับผมอ๋อมีหอดเขาอ่ะ
อ่า ฮาโลวีน ฮาโลวีน
พี่เจนอ้าวสรุปไม่ถูกครับ
เจนเหรอ
เจน
โอเค
อ่าครับผม ขอบคุณคุณเจนคนสวยด้วยนะครับผม โอ้ แต่สิเก่งไปไหนก็เห็นปุ๊บไปหนาบุผู้สอนก็ได้ เอาบาน สวัสดีนะครับ ขอบคุณรถตุ๊กๆจากเจ็ดเก้าแปดนะครับ เจ็ดแปดเก้า อ้าว คึกคัก คุณตัวนิวอีกแล้ว นะเราเปลี่ยนเรื่องใหม่ดีกว่า เอฟ ซี ชะอำชะอำอยู่ไหนครับเป็นจังหวัดอะไร ขอบคุณครับ เอ็นดูจัง แต่ละคนเนาะ <laughs> รักพี่โอมรักเหมือนกันนะครับ โอ้ยถ้าโอมไปแข่งกับอนุบาลอนุบาลชนะ แต่ว่าโอมไม่ยอมให้อนุบาลชนะหรอกไพ่ชนะโอมตีก่อนเลยดีดนิ้วก่อนเลย <laughs> ตีนิดหน่อย ขอบคุณมากๆนะครับผม น้องโอมน้องออฟมาภูเก็ตวันไหนคะน่าจะไปพรุ่งนี้ตอนเย็นๆนะครับอ๋อขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่เฟิร์นคนสวยด้วยนะครับ <sighs> เมื่อคืนคอนเมื่อคืนสนุกมากนะครับผมสี่อนะครับก็หนึ่งก็โอมแล้วก็ออฟพี่โอแล้วเซอร์ไพรส์อีกก็พี่ ไอซ์นะครับ ขอบคุณมากๆที่พี่ๆไปให้กำลังใจนะครับผม ขอบคุณรถตุ๊กๆจากพี่ เอ็น โอ อาร์ จี นะครับ ไม่ยอมเด็กไม่ยอมครับ ชนะไม่ได้หรอกผมไม่ยอมให้เด็กชนะหรอก น้องโอมหนูอยู่บ้านดอนเรือหรือเปล่าจ้าใช่ครับโอมเป็นคนบ้านดอนเรือนะครับ เอฟ ซี สุโขทัยขอบคุณมากนะครับ อยากเห็นออมแอมอยากเห็นอะไรพี่ออมแอมไม่มา <laughs> พี่ออมแอมอยู่ภูเก็ตไม่ใช่เหรอครับหรืออยู่ไหนหรืออยู่บ้านอยู่ ยังไม่เห็นกันเลยครับผมก็มางาน <laughs> ลอยกระทงอ๋อผมยังไม่มีคู่ลอยกระทงนะครับออฟสเตทก็ยังไม่มีนะครับ รับสมัครได้นะครับผม ฮับอายเป็นแฟนในบอผู้สาว เอฟ ซี นนทบุรีจ้า ยะลาขอบคุณครับ ขอบคุณแว่นตานะครับ <laughs> วันนี้ใครที่อัดคลิปโอมก็ แฮชแท็กมาด้วยนะครับผม คลิปคอนเสิร์ต ออมแอมมาด้วยแน่ๆอ้าวแล้วแต่สิคิดไปได้ครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยอย่าปากดี เอาอะไรที่เป็นเหมือนออมแอมหน่อย
อ่า
<laughs> จักเม็ด
ว่าบ่ได้ว่าบ่ได้ว่า
เอฟ ซี มาสายอืม เอฟ ซี ประจวบประจวบเจอกันนะครับผมพรุ่งนี้ ไปเล่นทะเลนำกันด้วยครับ ป้าโอมหล่อมากอู้อย่าว่าป๋าหรอกครับบ่มีเงินน่ะ นี่เลยป๋าหำเอามาเนี่ยบ่มีเงิน อยากเห็นออมแอมออมแอมไม่มาด้วยนะครับ อยากเห็นอย่างไรเดี๋ยวนี้เพิ่นออกมา FC เขาเก่งนะ อ้าว เก่งผมไม่เคยตัว FC แม่ แล้วแต่ <laughs> ไม่มาครับไม่มานะ อ้าวพี่สาวผมก็ดูนะเนี่ย พี่ พี่เนย พี่เนยก็ยังอยู่ สวัสดีพี่เนยด้วยนะครับ พี่เนิร์ดสวัสดีพี่เนิร์ดนะครับ พี่เนิร์ดวันนี้มาไหม พี่โอมพี่นุกหลับไปไหนครับ ไปไหน อืม พี่นุกน่าจะไปเล่นนอกโลกนะครับ เดี๋ยวแกก็มานะครับ แล้วก็บินมา นั่งยานมานะครับ <laughs> บ่รู้ครับผมว่าไอ้นุกไปไส ครับ พี่เนิร์ดไปเยอะแล้ว เสียงเพลงเขา ผมใส่ยางสีดำนะครับ นี่ มันบ่เจ็บหรอกครับ แต่ว่าหมอ อ่า นัดไปถอนฟันอยู่นะครับ แต่ผมยังไม่มีเวลา บ่แม่นบ่มีเวลาดอก ผมบ่กล้าไป ผมย้าน มันเป็นตาเจ็บแหม มันสิถอนจั่งใด ถอนสดสดเลยบ่ ผมย้านนะ ผมบ่กล้าดอกครับ
ไม่อย่าง ร้อนวินเล่น TikTok
เอาสิเล่น TikTok ก่อน น้องโอ๊คทำอะไรอ่ะท่าน
มันโหลดอยู่เมื่อกี้นี่
เบอร์ครับ อยู่กับพี่ออฟ
หัว
ใช่ครับ อยู่กับออฟ ขอบคุณส้มตำจาก พี่ พี่อะไรอ่ะ พี่แบมเหรอ แบม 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 ขอบคุณมากๆนะครับผม เมื่อคืนเจอกันอยู่ ก่อนจะลงผมจำได้อยู่นะครับ ขอบคุณมากๆที่ให้กำลังใจผมนะครับ จึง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  พี่จิ๊บน้องเงียบเลย อะไรครับ พี่โอมทำท่าหล่อๆหน่อยค่ะ อืมขอบคุณช้างจากพี่เนยคนสวยด้วยนะครับ ที่ support น้องคนนี้มาโดยตลอดนะครับผม เฮ้ย พี่คนไหนให้รถตุกๆเมื่อกี้ ขอบคุณมากๆนะครับผมอ่านไม่ทัน อย่างวันให้ผมนะ เปิดทีวี เป็นเพื่อนเหรอคะใช่ครับเมื่อกี้อมไปเช้าเอ่อไปเช้าครับ ออฟอยู่ในห้องก็สิเปิดหนังเบิง ละมั้ง น่ารัก
เบิกไล่สุดไหม
เอาเปิดทีวีไหม
บ่ได้เปิด
ไปเปิด
คิดไว้ตอนนั้น
เด็ก ผมอายุยี่สิบนะครับ ไม่รู้นะครับว่าขึ้นกี่โมง โอเคผมจะได้ขอตัวไปก่อนนะครับผมไปกินข้าวก่อนนะขอบคุณมากๆครับผมขอบคุณพี่เนยนะครับขอบคุณสำหรับกีตาร์นะครับเดี๋ยวน้องไปก่อนนะครับใครที่ เอ่อมาไม่ได้ก็อย่าลืมอุดหนุนบัตรไลฟ์สดผมด้วยนะครับผมคืนนี้รับรอง ลอยกระทงม่วนแน่นอนครับผมขอบคุณมากๆนะครับผมขอบคุณเอ่อ ก็เจ้าเอิญอย่างไรเนี่ยของขวัญทุกๆชิ้นนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่ส่งมาให้ พวกเราบ้านสิงห์นะครับขอบคุณที่ผลักดันพวกผมมาโดยตลอดนะครับผมไว้เจอกันโอกาสหน้าวันนี้ผมขอตัวไปกินข้าวอาบน้ำแต่งตัวก่อนนะครับแล้วเจอกันหน้าเวทีใครที่มางานคืนนี้นะครับ